นะครับบอสครับ แล้วก็มีบางกับแก้บนุ่มหน่อยของเฮา หนุ่มน้อย สิบสอง ปีย่าง สิบสาม
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะงานมีตติ้งเทื่อแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะที่เพิ่นจัดอยู่โดมสาวน้อยค่ะพี่น้องค่ะก็มีความประทับใจหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องอันแรกก็ตั้งแต่พี่ละค่ะพี่น้องฝนตกตั้งแต่เที่ยงวันเลยเนาะค่ะยันจนงานเลิกแล้วฝนก็ยังบ่เซาตกเลยค่ะพี่น้องความประทับใจอันนี้ก็คือพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะมาหาศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบถึงแม้ว่าฝนจะตกปานใดก็บ่ยอมถอยเนาะค่ะพี่น้องก็มากันเยอะแยะคือเก่ามากันจนเต็มคือเก่าเนาะค่ะทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางสายฝนก็มีส่วนหนึ่งล่ะค่ะเนาะอยู่ในอยู่ในโดมบ้างอยู่ในเต็นท์บ้างแต่ก็จะมีฝนสาดบ้างก็ไปเต้นหน้าเวทีเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นเนาะค่ะพี่น้องก็มีความประทับใจหลายๆอย่างตั้งแต่เพิ่นแห่พาขวัญเนาะค่ะแห่พาขวัญเข้ามาในงานค่ะแต่ละคนก็แต่งตัวสวยงามมาเลยเนาะค่ะพี่น้องโดดเด่นมาเลยโดยเฉพาะอีหลากับพ่อโจเนาะค่ะพี่น้องค่ะจนหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เอาไปเฮ็ดข่าวในเพจของเจ้าของเลยอย่างหมอลำกระแสนี่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เอาชุดอีหลาหลายๆชุดในงานไปเฮ็ดข่าวในเพจของเพิ่นเลยค่ะพี่น้องค่ะพอหลังจากที่สูตรขวัญแล้วเนาะค่ะพี่น้องสูตรขวัญแล้วก็ศิลปินก็ลงมาให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่มาในงานค่ะพี่น้องได้ผูกแขนอีหลาก็ได้ไปให้หลายๆคนผูกแขนค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่คลิปจับได้เนาะค่ะก็มีพ่อนนท์แม่บีพ่อเอกเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีแม่เฟิร์นอีกเนาะค่ะพี่น้องนอกจากนั้นอีหลาก็ยังได้ไปให้อ่าแม่เพิ่นนะคะแม่แม่เพิ่นกับพ่อแต้มซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของเสี่ยนนท์เนาะค่ะก็เป็นคุณย่าของอีหลาเนาะค่ะพี่น้องเป็นคุณปู่คุณย่าของอีหลาค่ะให้เพิ่นก็ผูกแขนอวยพรให้หลานสาวค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วก็มีแต่เรื่องประทับใจเนาะค่ะนอกจากนั้นอีหลาก็ได้ไปให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่มาในงานหลายๆคนผูกแขนให้เนาะค่ะยามแม่เฟิร์นก็มาค่ะพี่น้องค่ะอีหลาก็ได้พาแม่เฟิร์นม่วนพร้อมค่ะเมื่อคืนนี้นอกจากได้ผูกแขนให้ลูกสาวแล้วเนาะค่ะอีหลาก็พาพ่อพาแม่ม่วนค่ะค่ะพี่น้องค่ะมีแต่แนวประทับใจเนาะค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงที่รอทำการแสดงเจ้าของเนาะค่ะอีหลาก็พาพี่ๆเต้นค่ะพาแม่เฟิร์นพาทีมงานเต้นเนาะค่ะโดยเฉพาะพาพี่ปอมแปมเต้นบ่เคยเห็นอีหลาเต้นม่วนขนาดนี้ค่ะพี่น้องอีหลาม่วนค่ะค่ะเมื่อวานนี้ค่ะพาหลายๆคนม่วนทั้งหน้าเวทีเลยค่ะแม้กระทั่งขึ้นขึ้นทำการแสดงอยู่เทิงเวทีเนาะค่ะก็พาพี่พาน้องม่วนอยู่เทิงเวทีกรุ๊ปอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะทุกคนก็ enjoy กันเนาะค่ะเมื่อวานนี้ทุกคนก็ม่วนค่ะปล่อยเต็มที่เลยค่ะพี่น้องคนที่ไปร่วมงานเมื่อวานนี้เนาะค่ะค่ะก็มีช่วงประทับใจอีกช่วงนึงเนาะค่ะพี่น้องที่อีหลาพานิวเจนค่ะพี่น้องทั้งอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านค่ะพี่น้องค่ะก็มี ศิลปินใหม่หลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องฮ้องไห้น้ำตาไหลเลยค่ะพี่น้องบ่แม่นน้ำตาไหลธรรมดาฮ้องไห้เลยค่ะเพราะว่าเนื้อหาของเพลงนี่เนาะค่ะมันก็ถูกกับคนหลายๆคนค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคนนี่มาทำงานอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือออกจากบ้านมาทำงานลาออกจากโรงเรียนมาทำงานก็มีจุดมุ่งหมายอันแรกเลยค่ะพี่น้องก็คือหาเงินเนาะค่ะพี่น้องหาเงินเพื่อที่จะไปจุนเจือครอบครัวของเจ้าของค่ะพี่น้องซึ่งหลายๆคนมาก็แบบมาแบบที่เอ่อถ้าจะเอิ้นได้ว่าบ่มีเงินเลยหรือว่าค่อนข้างยากจนเลยก็ได้ค่ะพี่น้องหลายๆคนเนาะค่ะมา พอได้ร้องเพลงนี้ค่ะเนื้อหามันก็กินใจถูกใจค่ะกินใจไปหลายๆคนอดฮ้องไห้บ่ได้น้ำตาไหลเลยค่ะอยู่ทั้งเวทีอีหลาก็จนจะร้องเพลงต่อไปบ่ได้อีหลาบอกว่าเอออีหลาก็เลยสิได้ฮ้องไห้นำค่ะพี่น้องแต่ว่าคนเบิ่งไลฟ์สดอยู่ทางบ้านหรืออยู่หน้างานนี่ก็น้ำตาไหลไปนำแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหน้างานสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะแต่คนเบิ่งคลิปไลฟ์สดอยู่บ้านนี่น้ำตาไหลไปนำค่ะพี่น้องศิลปินรับเชิญหมู่บ้านนี่ก็คือพระเอกหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องก็คือเน็กนฤพลค่ะแล้วก็นางเอกหนังเรื่องคายอ้อก็คือนางเอกเบลนิภาดาเนาะค่ะพี่น้องช่วงที่พระเอกเน็กนฤพลทำการแสดงอีหลาก็ได้ไปแกล้งอ้ายค่ะพี่น้องเอาทิปไปให้อ้ายตอนแรกให้ยี่สิบบาทเนาะค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี ค่ะพี่น้องเพิ่นเอาแบงค์ร้อยไปแลกแบงค์ยี่สิบค่ะช่วงที่สองก็ยังไปหยอกอ้ายอีกค่ะพี่น้องเอาไปให้อ้ายห้าบาทบอกว่าแลกกับแบงค์ร้อยค่ะอ้ายก็จะเอาแบงค์ร้อยให้แต่ว่าอีหลาก็บอกว่าเว้าเล่นซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะหยอกกันไปหยอกกันมาพี่น้องนะฮักดีเพราะช่วงอีหลาทำการแสดงอ้ายก็เอาคืนค่ะพี่น้องกำเงินไปเต็มมือพอน้องมาฮอดดึงไปยี่สิบให้น้องค่ะเป็นตาฮักค่ะค่ะพี่น้องคู่นี้เวลาเจอกันแบบ เอฟ ซี มีแต่เสียงหัวเราะเลยค่ะพี่น้องค่ะส่วนอีหลาก็เฮ็ดงานจนเลิกงานเลยเนาะค่ะพี่น้องถ้าจะเว้าไปก็เฮ็ดงานแต่เช้าเท่าค่ำเลยค่ะพี่น้องค่ะอยู่จนส่งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กลับบ้านก็เกือบตีห้าแล้วเนาะค่ะกว่าจะเลิกค่ะอีหลาก็อยู่จนถึงส่งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก่อนพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กลับอีหลาก็ได้แจกสติกเกอร์ค่ะพี่น้องค่ะตอนแรกก็ว่าเอ๊ะอีหลาอยู่นำไผแน่เอาแต่สักพักหนึ่งก็เห็นพ่อโจเนาะค่ะเห็นพ่อโจพ่อนนท์อยู่เพื่อที่จะส่งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กลับบ้านค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะอีหลาที่ว่าเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อเนาะค่ะอยู่ทำงานตั้งแต่เช้าเท่าค่ำอยู่เคียงข้างพ่อเลยค่ะพี่น้องค่ะอยู่จนเลิกค่ะพี่น้องค่ะพ่อลูกอยู่จนส่งแขกกลับบ้านเนาะค่ะส่งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กลับบ้านนี่ล่ะค่ะสุดยอดมากเลยค่ะพี่น้องเก่งเก่งเฮ็ดงานเก่งค่ะค่ะอย่ารับผิดชอบในหน้าที่การงานนี่สุดยอดมากจนผู้ใหญ่หลายๆคนนี่อายเลยค่ะอายอายในการทำงานของอีหลาเลยค่ะพี่น้องนี่อยู่จนแบบส่งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กลับบ้านเลยค่ะเฮ็ดจนมีนาทีสุดท้ายเลยเนาะค่ะ ค่ะ การแต่งตัวของอีหลานะคะพี่น้องการแต่งตัวของอีหลาอุ๋งอิ๋งที่ใส่ในงานเนาะค่ะพี่น้องในงานมีตติ้งเนี่ยค่ะน่าฮักหลายชุดค่ะมีแต่ชุดน่าฮักน่าฮักทั้งนั้นเลยเนาะค่ะจนหมอลำกระแสเองเพิ่นก็ได้เอาชุดของอีหลาค่ะพี่น้องไปโพสต์ในเพจของเพิ่นค่ะก็คืออ่าชุดแรกเนาะค่ะพี่น้องเป็นชุดที่อีหลาจะใส่ขึ้นคอนเสิร์ตค่ะพี่น้องเป็นชุดสีชมพูเป็นชุดใหม่เลยค่ะชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่เลยเพิ่นบอกว่าสองลุคอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในงานวันมีตติ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์สุดหวานแหววค่ะพี่น้องหวานแหววอีหลีค่ะชุดนี้นะฮักนะคะค่ะหวานแหววอีหลีแต่ว่า คนคนที่ให้บ่ได้บ่ได้มาค่ะพี่น้อง คนที่ตัดชุดนี้ให้บ่ได้มาว่าบ่สบายเนาะค่ะมื้อหลังเพิ่นก็ถึงจะมาหาพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นบอกค่ะ ค่ะพี่น้องอีกชุดหนึ่งค่ะก็คืออ่าเป็นลุคใส่เหมือนเป็นชุดไทยเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเพื่อที่จะ แห่พานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดินนำขบวนพานเข้าสู่เวทีค่ะพี่น้องค่ะหมอลำกระแสเพิ่นก็ได้เอาไปเฮ็ดข่าวในเพจของเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าลุคนี้สวยน่ารักมากเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในงาน meeting สาวน้อย เพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์สุดอบอุ่นค่ะชุดนี้ก็น่าฮักอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะนอกจากนั้นหมอลำกระแสค่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังได้บอกข่าว บอกข่าวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาอีกเนาะค่ะว่าคาดว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่หลายๆคนค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ท่าค่ะท่าข่าวข่าวนี้ค่ะพี่น้องว่ายามใดเอ่อจะได้เบิ่งละครที่ลูกสาวไปถ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีหลาไปถ่ายละครเรื่องสงครามหมอลำอยู่ที่ช่องวันช่องเอ่อช่องสามสิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องช่องวันสามสิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ข่าวแล้วค่ะพี่น้องหมอลำกระแสเพิ่นก็ได้แจ้งข่าวนี้มาแล้วเนาะค่ะบอกว่า เอ่อเคาะวัน on air แล้วสงครามหมอลำ ค่ะช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมแสดงรอได้เลยสิบห้ากันยายนนี้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น รอเลยจ้าก็คือทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนั่นแหละค่ะพี่น้องก่อนข่าวเนาะค่ะตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยา on air วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก่อนข่าวในช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของยีหลากะเตรียมตัวได้เลยค่ะพี่น้องเตรียมตัวเกาะหน้าจอค่ะลูกสาวไปเป็นดาราจอแก้วแล้วค่ะข่าวสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะอีหลากะได้ไปร่วมเตะฟุตบอลค่ะพี่น้องร่วมเตะฟุตบอลกับทีมดารานักแสดงเนาะค่ะพี่น้องก็คือไปในรายการค่ะแมตช์ Match Day ค่ะพี่น้อง Match Day ไอดอลอีสานคัพสองศูนย์สองห้า in หนองบัวลำพูค่ะอีหลาก็ไปเป็นนักฟุตบอลค่ะพี่น้องไปเตะบอลนำเขาค่ะกับถ้าติดตามเบิ่งคลิปได้เนาะค่ะตอนนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ